นามเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาอีกครั้งนะครับ วันนี้ทางด้านบีซีเทโรก็อยู่ในชุดแดง วางขึ้นมาบอลยังติดสราวุธ เอาครับไถเข้าไปได้เข้าในเขตโทษแล้วลองยิงบทโอ้โห ปลายหัวเกือบพอดีครับตรงนี้ ซ้ายมีครับ มาชูก้าปั่นเข้ามาหน้าประตูขวาไปเอ้าเข้าชอกแล้วแตกทีหนึ่งชุดนะยิงโอ้โหแล้วมันแรกครับ ไม่ได้ประตูครับราชนาวีโอ้เหลือเชื่อ
อังเดรหลุยส์ครับต้องไปปลอบเพื่อนเลยครับน่าเสียดาย บอลมันโค้งหนีตัวประสิทธิ์นะครับแล้วลูกนี้พอจับไม่อยู่ไปเข้าทางชุษณะก็ถือว่าเล่นได้นิ่งมากนะครับตัดสินใจโยกหนีก่อนหนึ่งจังหวะและตรงกลางเนี่ยมันน่าจะว่างแล้วนะครับอัดไปเต็มๆเลย
โอ้ตัดเข้าด้านใน ไหลออกมาให้ ศิวกรเปิดโอ้โหแล้วก็เป็นจุดโทษครับ แม่ยกบอลนี้ไปโดนแขนเสกสรรครับ โอ้โหแล้วเป็นจุดโทษเลยครับบีซีได้ลุ้นประตูขึ้นนำ
โอ้โหเดี๋ยวคือจังหวะมันเร็วมากครับบอลมันลักษณะเจตนาหรือไม่นะครับเพราะบางทีมันเป็นเรื่องของปฏิกิริยา เหมือนเป็นการผวามากกว่าครับบอลกำลังจะอัดเข้าตัว ลักษณะมันอาจจะบังเพื่อบล็อกหน้า
มาดูจังหวะนี้ครับมิลาน ขยับมาแล้วยิงเอาไปลื่นครับข้ามคานเลยครับโอ้โหไม่ได้ประตูขึ้นนำมาบีซี ไปลื่นซะก่อนครับโอ้โห
โอ้เนี่ยครับหลักฐาน มา เต็มๆเลยครับมาขาซ้ายที่เป็นขาหลักพอปักปุ๊บขวาจะตวัดตามนะครับซ้ายนำไปก่อนแล้วก็เลยผลที่ออก
ไกลเหลือเกินนะเซเทนขยับมาแล้วซัดเลยครับลูกนี้ออกแปะลูกนี้เปลี่ยนทางโอ้โหเกือบได้ครับโอ้โหมิลาน
ไปดัก รอเปลี่ยนทางอยู่แต่ว่าแมตช์ลูกนี้ถ้าชาร์จเข้าไปก็น่าจะล้ำหน้านะครับ แต่ว่าธงไม่ยกด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ
อยู่ที่บอลครับ ไม่ยิงครับไปชุดซะยิงลูกนี้ตกพื้นเอามาแล้วรับกระชอกข้ามคานครับโอ้สองแตกครับลูกนี้
ดูอีกทีครับจากชุสนะยิงอัดแล้วบอลไปตกพื้นตรงเส้นหกหลาพอดี
ออกขวาสุดครับมาปัดเข้าไปด้านในก็เคลียร์ไปก่อนยังได้อยู่สุพรกระชากเขายิงเองโอ้โห ว่าได้ลุ้นครับลูกนี้
โอ้โหแม่ขวา
ในแต่ไปได้แทงออกไปครับทางซ้าย ขึ้นมามิลานเข้าขวาแทงอีกทีหนึ่งมิลานเต็มเหนียวครับโอ้โหบอล ติดไซด์แล้วฉลับออกไปครับได้เตะมุมนะครับ คือใหม่ๆแตะหนีลูกนี้มิลานล่วงไปแล้ว โอ้โหเรียบร้อยครับเรียบร้อยแบบนี้
โอ้โหนี่คือสิ่งที่ทาง เตโก้เอง
ก็เกือบจะแดงอยู่แล้วครับ
ใช่
ตรงนี้ไม่รอดแล้วครับเต็มๆเลย แล้วเป็น
กับศิวกรอยู่ตลอดเวลาเนี่ยคราวนี้ก็มาสลับมาเป็นมิลานบ้างนะครับ
ครับขยับมา พิทักษ์พงษ์ปั่นเองแล้วนี้ก็1-0เลยครับโอ้โห แม่ปั่นคมกริบเลยครับจังหวะนี้พิทักษ์พงษ์คุณสุวรรณ ประตูขึ้นนำครับของบีซีเทโรครับมาจน
ฟรีคิก สุริยาวิ่งข้ามหลอกให้ก่อนหน่อยนึงนะครับแล้วก็พิทักษ์พงศ์ยิงไปทางมุมที่ณรงค์เปิดฝั่งเอาไว้แต่ว่ากว่าจะเห็นบอลเนี่ยมันช้าไปหน่อยก็เลยออกตัวช้านะครับลูกนี้เข้าไม่ถึงบอล คือมุมไม่เบียด
ครับ โบซันซิตเฉียบเข้ามาแล้วก็ยิงลูกนี้ก็ปัดโอ้โหบอล น่าจะชนคานข้ามไปเองครับลูกนี้โอ้โหยิงน่ากลัว เจะลบพลิกมาสวยครับตรงนี้จะลง ยิงยัดเสาแล้วครับโอ้โหไปชนเสาดอนออกมา ไม่ได้ประตูที่2ครับ
พยายามมองเข้าไปด้านในหาเพื่อนแล้วครับไม่มีตัวจะเปิดให้ก็เล่นกันแบบตรงๆเลยครับอัดหลังเท้าเน้น
ได้ไหม วางขึ้นไปครับฟิลิเป้ทิ้งมาแล้วสุพรเอ้าโฉบไปแล้วมาตัดหน้าลูกนี้วสินเป่าเลยครับ แล้วเป็นจุดโทษครับโอ้โหราชนาวีแม่ลูกนี้ใบเหลืองครับ
โอ้โหนี่เป็นช่วงเวลาที่เป็นสถานการณ์ BC ซึ่งน่าจะคุมมาได้หมดแล้วไปปล่อยบอลตกก่อนโอ้โหแต่ว่า ระยะที่ทำฟาวล์ถ้าดูจากภาพช้าก่อนเข้ากรอบโทษชัดเจนนะครับ
ใช่ครับมันเป็นจังหวะที่นอกเขตโทษนะขยับเข้ามาแล้วยิงลุยเซฟไม่ได้ครับแล้วมีซ้ำเอาซ้ำอีกทีก็โดนเซฟอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหสุดยอดครับแม่ประสิทธิ์ โอ้โหจังหวะนี้
โอ้โห คือลูกนึงสองครั้ง โอ้โหนี่แปรเลือกไปทางขวาของตัวเองแล้วประสิทธิ์ไปถูกทางนะครับปัดได้แล้วก็ต้องลุ้นอีกนิดหน่อยจังหวะโตจะตามซ้ำปรากฏว่าวิกเตอร์
โอ้ แล้วเตะสวนขึ้นมาเอ้าศรีศักดิ์จับได้ครับแล้วหมดเวลาการแข่งขันซะก่อน <laughs> จบเกมครับ บีซีโรสนะครับก็เฉือนชนะราชนาวีไปได้1-0ครับ
โอ้โหภายได้ปัจจัยหลากหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะครึ่งแรก BC ก็ได้จุดโทษก่อนว่ามิลานยิงข้ามคานครึ่งหลังมาเนี่ยครับโอกาสจะตีเสมอของราชนาวีในช่วงทดเวลาก็ปรากฏว่ามายิงจุดโทษไปโดนเซฟอีกครับเฟลิเป้ก็เป็นประตูเดียว